มา
ยาวไปถึงรัฐบาลไทยพี่น้อง
10หางเหรอ FC เลข10หาง แต่ว่ามันก็เป็น เลขตัวเก่าคือเก่าเลข ตารางมาตัวเก่าคือเก่าเพราะว่าเลขท้าย3มาตัวเก่า
ค่ะ
เลขมันท้าย3ก็วิ่ง 9กับ1คือเก่า
เขียนกันเด้อแม่ตี
จ้ะ
อันนี้คือ รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย ต่อเลยเด้อพี่น้อง ใจเย็นๆอย่าหนีไปไหนนะครับดูรัฐบาลไทยแล้วก็
จ้ะ
จับ
จับคู่เลยบ่
โอ้เอาตารางเอาเลขวิ่งก้อนตัว
วิ่งเด่น
วิ่ง9กับ1บ่มีตัวเด่นดอกงวดนี้
เด่น9รอง1บ่ เฮ็ดให้แล้ว
เฮ็ดรถ นั่นล่ะ9กับ 1มันนี่เลขตารางก็3
9กับ1
6 4
3 6 4
7 0 1
7 0 1
จับคู่
จับคู่
4 6
4 6
4 1
4 1
4 3
4 3
6 1
6 1
7 9
7 9
6 5
6 5
0 9
0 9
0 6
0 6
3 7
3 7
2 3
2 3
เลข3ตัวก็0 4 1
0 4 1
8 4 3
8 4 3
9 0 6
9 0 6
4 1 7
4 1 7
เอาวงกลมไว้เลข3ตัว0 4 1
วงกลม0 4 1 0 4 1
1 4 1 7
4 1 7
4 1 7เอาไปเดี๋ยววงกลมไว้เลข2ตัวกัน
สองตัว
4 6
4 6
4 1
4 1
4 3
4 3
6 1
6 1
7 9
7 9
6 5
6 5
เอามันนี่ดอกจัน
ดอกจัน
สี่หางคือเก่าเลย FC
ค่ะ
4 6 ดอกจัน
4 6
4 1ดอกจัน
4 1
4 3ดอกจัน 79ดอกจัน
79ดอกจัน
งบหน่อยทุนหน่อยวันนี้ก็79ดอกจัน
79ดอกจัน
41ดอกจัน
41ดอกจัน
นี่ละงบหน่อยทุนหน่อย
ค่ะ
โอ้46ก็งามอยู่ได้จักดอกอีกเนี่ย
จักดอกเนาะ
จักดอก
เอาอีกจักดอก
จ้ะ
อืม
46 43 43ไม่จักอันบริหาร
43มีดอกหนึ่ง
อาจารย์
ค่ะ มีแต่ตัวงามๆมีแต่ตัวเป็นตัวออก
43 เนี่ยอีกจักดอกในเวลามักอยู่ดิ
43อีกดอกหนึ่ง
จ้ะเพราะว่าตารางมีเด้ 43
ค่ะ จ้ะ
แล้ว เพราะว่ามันมีนะ แต่ว่า71ก็บ่ได้ตัดให้ละ FC เบิ่งเอาเด้อเพราะว่าเลขก็วิ่ง9กับ1อยู่เลขวิ่งเลขแล่นมักวิ่งมักแล่นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งนี่ก็วิ่ง9กับ1มันก็มาออกเถือกมา1อยู่ ออก2 1เลขวิ่งเลขแล่นกับเขา คัน FC ต้องการเลขฝันกับเขาแล้วบางหนึ่งนี่เลข621เนาะ
จ้ะ
นี่เด้นั่นยังอ่านไหนเวลาฟังอยู่นี่เด้
อืม
พอสอมาน้ำกลน
แมน
นี่ได้เขียนไว้นี่เลขฝันอันนี้เลขคำนวณนี่
แมน อ่า
ที่นั่น อันนี้เดี๋ยวก็ปล่อยคลิปแรกนี่ได้แม่รัดนี่ได้พอปีซ่าได้เอาไปนั่นอยู่นี่
อืมอืมอืม
จ้า
603นี่เด้
อืม
ปล่อยเลขเขาแต่ที่แรกเรามาเฮ็ดใหม่มาตัดถิ่มมันเลย
โค้งสุดท้ายแม่ตีกับปล่อยอยู่603น่ะ
จ้าแต่ว่าคงที่ท้ายก็ยังปล่อยอยู่แต่ว่าบ่ได้เอา36ให้ไหม
แมน แฮงบ่ได้ตัดสองโตมา
จ้า
งวดที่ผ่านมานะคะ
เอาให้อยู่นี่เด้เฮ็ดไว้อยู่นี่603ก็มีมาอยู่นี่ งวดโค้งสุดท้ายบางนึงค่ะ บ่ได้ตัดสองตัวเลขตารางก็มีอยู่เนาะ36เนาะ
แม่นจ้ะ
งวดที่แรกเพิ่นปล่อยอยู่บัดนี้คลิปแรกน่ะ ปล่อยมือที่แรกแล้วล่ะมือปล่อยห้ามาเนี่ยโอ้ปล่อยหยังก็พอปิซ่ามา
รัฐบาลไทยโอ้บ่ได้กดสบโอ้มันเต็ม รัฐบาลไทยนะคะ
โชว์ตัวเลขเลยนะครับ
แม่ตรีงวดประจำวันที่
เดี๋ยวนี้มีเซียนใหม่ๆมีคุณแม่ใหม่ๆนั่งอยู่ข้างหลังได้พี่น้องนี่
อันนี้เลข
รัฐบาลไทยแม่นมากนะครับ
ค่ะเป็นเลขฝันแล้วดอก
เลขฟัน
โอ้ยบางนึงก็แม่นเรามาหาเป็นตรงกันคัก
ค่ะ
อืม
เลข 603
รัฐบาลไทยแม่ตีนะคะงวดวันที่2 มกราคม 2568 ปีใหม่จ้าพี่น้องรวยปีใหม่เอาตรวจเบิ่งดูคุณครู
แต่ว่าอย่าลืมด้วย FC 79เนี่ยเป็น6ก็ได้เด้9กับ6เป็นเลขตัวเดียวกันเด้นี่
เป็น 76
อืม
แต่ว่าแม่ตีบ่ได้เฮ็ดให้ว่าสิว่าเลขหลายหางอะนะ
ติด ค่ะ
มันเป็น6776ก็ได้เด้ FC ฟังแม่ตีเว้าแต่ว่าบ่ได้ลงให้เนาะ
จ้ะ
จะเป็นเลขหลายหาง มันมีที่67นี่แม่รัดในตาราง
ค่ะ
เห็นบ่
อ่ะจ้ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยค่ะ
67ก็มีในตาราง
67ก็มีแมนอยู่
ตัวเด่นหัวใจเลขเลยล่ะนี่เลขตาราง
นี่คือรัฐบาลไทยนะครับอยู่ในคลิปเดียวนะครับไล่สด เดี๋ยวผู้มาเล่าก็ค่อยเบิ่งอีกท้ายคลิปนะครับค่อยเบิ่งอีกอันนี้เอาไทยไปก่อน นะครับผู้มาที่หลังเนาะอยู่ในหน้าปกเป็นตำเล่าแม่ตีนะครับย่ามาฮอดรัฐบาลไทย งวดวันที่2 68นะครับนี่คือรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับนี่ นะครับ
มักกะจัดคัดกะพานแหละ
ชัด
แค่แนวทางเด้อ FC
แนวทางก็คือแนวทางพี่น้อง
นางเอกก็สิบ่เป็นนางเอกคือเก่าอยู่บ่เนาะ <laughs>
นั่งเอกแล้ว
เฮ็ดปัวก็สิบ่ออกโคนเก่าอีกบ่
ออกพ้นเก้าเราไม่เคยออกก็ออกอย่างนี้ละ นี่นะครับเลขในตารางมี3มี6มี4มี7มี0มี1มาเข่าหลักมัดเด้ออยู่ในนี่ จักไผเป็นไผละเมื่อนี่
ทุนหน่อยงบหน่อยตัวใดก็แม่ตีรัฐบาลไทยค่ะ
จ้ะ79กับ41เหรอจ้ะ
79กับ41กับ46แม่นบ่กับ 43เนาะมี 2ดาวเท่ากัน
จ้ะ จ้ะ เท่ากัน
ค่ะ
อยู่ในเบิ่งในดาวโลด FC
เบิ่งดาวเอา
เบิ่งดาวเอา
หรือว่าบ่มักที่แม่ตีจับคู่
ก็จะฟังพวกแม่ตีกันแล้วฮะเทียก็บ่ได้วงกลมให้ก็ไปออกก็มีแม่จ้ะ
ค่ะ แมน ไม่ชอบที่แม่ตีจับคู่ให้ก็จับเอาอยู่ในตารางเด้อค่ะ
คัน
รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาก็มี360คือกันคือเก่าตอนนี้ได้คือเก่าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าแห่งบ่ได้ตัดออกมาให้เนาะ
แต่ว่า 4 4 1 7แม่ตีก็บ่ได้ตัดให้เด้17บ่ได้ตัดให้เด้นั่น
จ้า
เบิ่งเอาโลด FC มักตัวใดสอบตัวใดก็ FC ตัดเอาเฮ็ดเอาโลดแม่ตีก็เด่นไว้ให้แล้วล่ะตัวเด่นมันน่ะ เลข6หาง6ตัวอยู่ตารางนั่นล่ะจ้ะ
แคปหน้าจอเลย นี่คือรัฐบาลไทยแม่ตีเด้อพี่น้อง